มาจ้า คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็จะงัดยางรถบรรทุกแบบงัดคาล้อเหมือนเดิมนะจ๊ะ ผู้ใดบ่เคยเห็นมาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ มาเบิ่งไปนำกันจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็จะมางัดยางรถบรรทุกแบบคาล้อกันนะจ๊ะ คลิปนี้จะเป็นการงัดออกเด้อจ้าเด้อ มาเบิ่งมาเบิ่งว่าข่อยสิเฮ็ดได้บ่พี่น้อง ยางก็สมาเส้นใหญ่แท้พุ่นนะ ยางรถลูกค้าแตกมานะจ๊ะ เออเพิ่นสิเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์พี่น้อง เอางัดลงไป เอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดพี่น้องเอ้ยสิออกบ่ออก ก็เมื่อยก็ล้าเลยเด้คนเนาะค่ำมาแลงมาเนาะ ข้างนอกออกแล้วนะจ๊ะบัดนี้สิงัด งัดข้างในเด้อพี่น้องเด้อหามุมก่อนเด้อ หามุมเสียบเหล็กงัดยางลงไปเด้อจ้าอาจสิยากแหน่จักหน่อยพี่น้องทุลักทุเลจักหน่อยยางก็จับยากยาก ยางมีแต่เหล็กตะลวดจ้า ยางมันแตกเนาะต้องระวังมือเฮา ข่อยก็เป็นคนบ่มักใส่ถุงมือเด้ข่อยเคียง ไม่ถนัดนะจ๊ะไม่ถนัด อ่าสร้างเฮาก็ซอยเนาะพี่น้องเนาะ ซอยกัน ทำมาหากินพี่น้อง อ่าเฮ็ดได้บ่พ่อใหญ่ได้บ่ได้บ่เสียบได้บ่พ่อใหญ่ อ่าโยกโยกโอ้ยแฮงปวดเอวแฮงใส่ข่อยโยกเนาะ อ่าได้บ่ได้บ่ มันต้องล็อกได้เด้พี่น้องเด้อมันล็อกมันก่อบ่ได้มันก็สิดีดออกมาคือเก่าเด้อ ต้องเฮ็ดให้มันก่อได้อ่า ได้ไปพ่อใหญ่ได้ไป เอาเคียงหมดเคียงเก้าอี้เจ้าของ อ่าเป็นได้สิได้เดี๋ยวนี้เมื่อยเลยได้ยกยางนี่มันหนัก อ่าได้แล้วว่าซั่นว่าก็สิเป็นหน้าที่เจ๊ตุ๊กตานี่แหละจ้างัดคือเก่าเด้อพี่น้องอื้อสิออกบ่ออกสิออกบ่ออก เอา งัดอื้อพี่น้องสุดแฮงเด้อสุดแฮงเด้อเฮ็ดเล่นๆบ่ออกเด้อพี่น้องต้องฮึดสู้เด้อนี่เด้อใส่แฮงทั้งเบิดของเจ้าของเด้อนี่ว้าออกแล้วบัดนี้ออกแล้วออกแล้วจ้า มาโอ้ยยกบ่ออกพี่น้องดึงบ่ออกเอาพ่อใหญ่พ่อใหญ่ซอยแหน่พ่อใหญ่ นี่มันบ่ออกมันบ่ออกมันบ่ออกเดี๋ยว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 อย่าฟ้าววางเหล็กงัดยางก่อน มาบาดนี่ ยกออกพี่น้องยกออกโคมลงแล้วก็ยกออกเด้อ อู้ยคือหนักแต่เนาะปวดเอวเด้อบัดนี้ อ่ะ กิ้งไปพี่น้องกิ้งออกไปจ้าเสร็จเรียบร้อยนะจ้า คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย